สวัสดีครับ ในข้อที่ แปด อุปกรณ์นำเข้าข้อมูลและอุปกรณ์ควบคุมแบบติดตั้งภายในตัวเครื่อง Built in แปดจุดหนึ่ง ระบบรับข้อมูลแบบสัมผัสจอภาพ นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบทัชสกรีนนั่นเองนะครับ ตรวจสอบว่าเป็นมัลติทัชหรือเปล่านะครับ แปดจุดสอง มีปุ่มเปิดปิด อ่าหรือปุ่ม power นั่นเองนะครับ ปุ่มปรับเสียงนะครับ หรือปุ่มย้อนกลับนะครับ วิธีการที่เราจะ ตรวจสอบนะครับในข้อ แปดจุดหนึ่ง ระบบรับข้อมูลแบบจอสัมผัสนะครับหรือทัชสกรีนว่า มันจะมีการใช้งานแบบมัลติทัชหรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับ ให้เราเข้ามาที่เมนูหลักนะครับ และเปิดแอปที่ชื่อว่า Multitouch นะครับ Test ขึ้นมานะครับ โปรแกรมตัวนี้เราต้องโหลดจาก Play Store นะครับ หรือ Google Play นะครับ ในหัวข้อแรกที่ผมแนะนำไปแล้ว นะครับ จากนั้นครับพอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งว่า Touch Anywhere to Test นะครับ คือให้ ท่านกางนิ้วมา ห้า นิ้วนะครับ แล้ว จิ้มลงไปที่หน้าจอนะครับ นี่ครับพอจิ้มลงไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏสีต่างๆนะครับ อย่างเช่น สีเหลืองก็จะแสดงอีกนิ้วหนึ่งนะครับ สี ฟ้า สีเขียว สีน้ำเงินหรือสีแดงก็แสดงเป็น ห้า นิ้วที่เราแตะลงไปที่หน้าจอ ถ้า แตะไปหน้าจอแล้วครบ ห้า จุดนะครับ นั่นแสดงว่าเครื่องนี้ผ่านครับในการตรวจเช็ค เกี่ยวกับทัชสกรีนนะครับ แปดจุดสอง นะครับ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มปรับเสียงและปุ่มย้อนกลับนะครับ อย่างเช่นซ้ายมือแรกนะครับ เป็นปุ่มย้อนกลับหรือ back ทีละ step นั่นเองนะครับ ต่อมาครับปุ่มยาวๆจะมีเป็น สัญลักษณ์ลบและบวกนะครับ เป็นปุ่ม volume หรือปุ่มปรับเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่ม เปิดปิดเครื่องนะครับ หรือเปิดปิดหน้าจอใช้ด้วยด้วยกันได้นะครับ